ทำให้การแสดงผลนี้มัน real time กับภาพหน้าจอเลย add ไปยัง Apple HomeKit ได้หมดทุกหลอดเลยนะ ไม่มีปัญหา delay ติดตั้งหรือว่าใช้งานเนี่ยง่ายสีสวยแล้วก็สด 3 แอปเนี่ยใช้พร้อมกันยังได้ ไม่จำเป็นต้องเลือกแอปเลยนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel มิมอวันนี้มาเจอกับ Gadget Smart Home แบรนด์น้องใหม่ราคาน่ารักแต่คุณภาพเนี่ยดีมากๆก็จะเป็น BWEETECH นั่นเองเฮ้ยตัวนี้ก็จะเป็นไฟเส้นติดหลังทีวีนั่นเองนะ คือเราสามารถเลือกได้เลย 55 นิ้ว 60 กว่านิ้ว 70 80 ยัน 120 เลยเดี๋ยวขึ้นตารางให้แล้วกัน แล้วเขาแตกต่างจากไฟเส้นทั่วไปยังไงต้องบอกก่อน คือไฟเส้นจะให้มันสวยเนี่ยจะต้องฉายไปกับกำแพง หรือว่าฉายออกไปกับผนังแล้วให้มันกระทบมาใช่ไหมปกติแล้วมันก็จะเป็นหลอดหลอดหลอดเลย แต่ตัวนี้ไม่ต้องซื้อท่อแยกเพื่อมาคุมตัวหลอดไฟนะเขาก็ดีไซน์มาให้เรียบร้อยเลย มาในส่วนของภายในกล่องกันหน่อยดีกว่า ก็จะมีไฟเส้นมีที่ติดหลังทีวี มีอะแดปเตอร์ ติดตั้งโคตรง่ายเลยแค่ตรงมุม 6 มุม ตัวที่ติดเนี่ยจะมีกาว 3M มาอยู่แล้ว ติดตัวฐานแล้วก็ตัวไฟเส้นเนี่ยร้อยเข้าไปแค่นั้นเลยง่ายมากๆ ในส่วนของสเปคตัวไฟเส้นเนี่ยก็แน่นอน 16 ล้านเฉดสี ส่วน cool หรือ warm white ก็ตั้งแต่ 2,000 ถึง 6,500 เคลวิน แต่ความพิเศษของเขาคือนี่ถ้าเกิดว่าใครใช้คู่กับตัว Sync Box เขาก็จะสามารถ sync กับคอนเทนต์ที่เราเปิดตามทีวีได้เลย คือวิธีนี้เนี่ยมันจะเร็วแม่นยำที่สุด แม่นยำกว่าการใช้กล้องอ่านหน้าจอทีวี หรือว่า sync ผ่านอินเทอร์เน็ตนะ คือไอตัวเนี้ยมัน sync ผ่านสายเลย ความเร็วหรือว่าการปรับสีต่างๆนี่ก็คือจะเร็วมากๆก่อนอื่นตัวของ BWEE เนี่ยเขาก็สามารถเชื่อมต่อผ่านตัว Philips ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมี hub อยู่แล้ว เขาก็จะสามารถ add ไปยัง Apple HomeKit ได้หมดทุกหลอดเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้
Okay.
hub ก็ได้ ตัวเนี้ยจะสามารถเชื่อมต่อกับมือถือโดยตรงได้ผ่านบลูทูธหรือว่าใช้แอป Fancy Link ได้เลย ส่วนเราเนี่ย smart home จัดเต็มก็ทั้ง Philips Hue ก็เชื่อมต่อพร้อมกัน Fancy Link ก็ด้วย แล้วก็ Apple HomeKit 3 แอปเนี่ยใช้พร้อมกันยังได้ ไม่จำเป็นต้องเลือกแอปเลยนะครับผม แล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะมาติดตั้งวันนี้ก็แน่นอนไฟเส้น ตัวไฟตั้งโต๊ะนี่เขาจะมี 2 ขนาดนะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นตัว HDMI Sync Box นั่นเอง รองรับคอนเทนต์ 4K แล้วก็ตัว Input เนี่ยมีให้เสียบถึง 2 ช่องเลย ส่วน Output ก็ตามที่เราจะไปแสดงเลยนะ ส่วนของเราเนี่ยก็จะไปใส่กับทีวีนั่นเอง Input เนี่ยจะเป็นคอนโซล
Okay.
Play ต่างๆ แล็ปท็อปหรือว่ากล่อง Android Box ก็ทำได้หมด แล้วตัวไฟอันนี้ก็ 16 ล้านเฉดสีนะครับผมตั้งแต่ 2,200 เคลวินถึง 6,500 เคลวิน
สำหรับไฟเส้นหลังทีวีเนี่ยตอนติดตั้งเขาก็มีแอนิเมชันบอกมาเลยนะว่าต้องทำยังไงบ้างหลักๆแล้วก็เช็ดฝุ่นหลังทีวีแล้วก็ติดตัวฐานสำหรับไฟเส้น 6 มุม แล้วก็เอาตัวไฟเส้นเนี่ยลอยเข้าไปแค่นี้เลยนะ ง่ายสุดตั้งแต่ที่เคยติดมาแล้ว
เดี๋ยวเราขอปิดทีวีไปก่อนนะ ใช้แบบที่ยังไม่มี Sync Box หรือว่าดูตัวหลอดไฟทั่วไปกันก่อนก็แน่นอน อันนี้มันเชื่อมต่อผ่านแอป Fancy Link นะครับผมเขาจะมีproduct อื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะ แต่เดี๋ยวเราขอมาโฟกัสที่ 3 ตัวนี้ก่อน เนี่ยถ้าเกิดว่าใครได้มาครั้งแรกด้านขวาล่างมันจะมีตัวเรดาร์อยู่เนาะเราไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เสียบปลั๊กเราก็จะ pop up มาให้ตรงนี้อัตโนมัติแล้วก็ลากลงมาเพื่อกดสตาร์ทเริ่มต้นใช้งานได้เลยของเรานี่ก็ add มาเรียบร้อย 4 อุปกรณ์นะครับผมมาเริ่มสตาร์ทใช้งานกันหน่อย ส่วนของเราก็กรุ๊ปไปแล้วเรียบร้อยเปิดทีเดียวก็มาหมดเลยเป็นไฟหน้าทีวีนั่นเอง
Okay.
เฮ้อันนี้มันก็สามารถ sync กับตัวทีวี box ได้ใช่ไหมขอปิดไปให้หมดก่อน แล้วก็มาดูของตัวทีวีก่อน แต่ละอันแต่ละไฟเนี่ยมันสามารถแบ่งได้ 3 โซนอีกนะ ขอมาดูตัวทีวีก่อนทีวี Pixel Light Strip กดเปิดก่อนเลยนี่ เดี๋ยวขอรวมเป็นอันเดียวก่อน ถ้าเกิดว่าเราเปิดมาแล้วเนี่ยก็ 16 ล้านเฉดสีเนี่ยเลื่อนได้หมดเลยนะ แสงไฟสวยมากๆ เดี๋ยวขอ insert ให้ดูแล้วกัน เพราะเราจะต้องถ่ายเรานะ เดี๋ยวปิดไฟห้องอาจจะมองไม่เห็น แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนโทนสีเป็น 3 อันนี่เลยกดเข้าไปสีแรกปื้อเป็นสีเขียว สีที่ 2 เป็นสีแดง แล้วก็สีที่ 3 เป็นสีน้ำเงิน เป็น 3 โทนสีเลยนะครับผมแต่ละโทนสีเนี่ยมันก็เป็นการ blend หรือว่าเป็นการผสมมาให้เข้ากัน แล้วก็ทำไล่เฉดให้อัตโนมัติเลยนะครับผมมันไม่ได้เป็นแบบสีเดียวโดดๆไปเลยนะ ปรับได้หมดเลยนะครับ
Okay.
รวมถึงอีก 2 อุปกรณ์ด้วยนะก็ทำได้ขอเป็น table lamp นี่เปิดไฟมาก่อน อันนี้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นสีเดียวแบบนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่าอยากเป็น 3 สีก็ทำได้เหมือนกัน หรือว่าปรับพร้อมกันได้หมดเลยอย่างเงี้ย คือดูดิ <laughs> หลายสีอะไรมั่วกันไปหมด รวมถึงโซนอุ่นหรือว่าโทนเย็นด้วย ด้านขวาตรงนี้มันก็จะมีโทนอยู่นะครับผมเปิดไปเลย เอาทุกดวงเนี่ยมายังโทนอุ่นก่อน เนี่ยใช้งานง่ายมากๆเลยนะ แค่นี้เอง หรือว่าตั้ง scene อะไรอย่างเงี้ยคือทำได้โคตรเยอะ ย้อนกลับมาหน้าแรกก็ตรงกลางเลยนะครับผม scene นี่ คือมีเซต default มาให้โคตรเยอะเลยนะจากในแอปเนี่ย National Day Halloween Halloween หน่อยละกัน Valentine Pink นี่น่าจะเป็นสีชมพูไหมอันนี้เป็นการใช้งานผ่านแอป Fancy Link นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครมีตัว Bridge เข้ามาที่ Accessory ของเรา แล้วก็หน้า Home เลย สามารถใช้งานได้เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับกดเปิดสว่างสูงสุด โอเค นี่ได้มาแล้ว3อุปกรณ์กดเข้าไปดูกันหน่อยดีกว่า จะมาเลือกสีเลือกโทนอะไรเงี้ยก็ทำได้หมดง่ายๆเหมือนกันเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นผ่านแอป Philips Hue เดี๋ยวขอมาปิดก่อน จะไปเปิดใน Apple HomeKit ให้ดูนะ การที่เรา add ผ่านตัว Hub Hue Bridge เนี่ยมันก็จะเข้ามาให้อัตโนมัติเลยนะครับผมเปิด นี่เป็นไง เรียบร้อย แต่ว่าในส่วนของตัว Apple HomeKit เนี่ยมันจะแน่นอนทำอะไรได้ไม่เยอะมาก ก็ทั่วไปของแอป Third Party อยู่แล้วนะครับผมโทนได้อย่างนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะ
Okay.
อุปกรณ์อื่นๆก็เนี่ยมาเหมือนกันนะ นี่เลยน่าจะเป็นไฟหลังทีวีเขาเป็นสีม่วงๆได้ตามสั่งแล้วก็ไฟด้านขวาขอเต็มร้อยเลย แล้วก็สีขาวเป็นไง โคตรรวดเร็วเลยนะครับผมเนื่องจากมันมี bridge หรือว่ามี hub อยู่แล้วอะแล้วไฟของเขาเนี่ยก็จะเป็น Zigbee 3.0 หมดทุกดวงเลยนะ คือเขาคุยกันเร็วมากๆ มาดูในส่วนของไฮไลท์ของเรากันหน่อยดีกว่า ก็จะเป็นในส่วนของตัว HDMI Sync Box นั่นเอง ก็แน่นอนจะเป็นแอปตัว Fancy Link นะครับผมแล้วก็ด้านล่าง Sync Box แล้วก็ออนไลน์หมด 3 อุปกรณ์ที่เราเพิ่งเล่นไปเนาะแล้วก็กด next ถ้าเกิดว่ามีตัวอุปกรณ์อื่นเนี่ยก็กด link Auto Lamp ได้เลยนะครับผมก็ search เหมือนกับว่าเราหาอุปกรณ์นั่นแหละ ก็จะมาเจอกับอุปกรณ์ที่เราจะจัดโซนเองนะ ไม่จำเป็นต้องวางซ้ายขวาก็ได้ แต่ว่าตัวไฟเส้นเนี่ยจัดไม่ได้นะเนี่ยมันก็จะเป็นโซนบอกเรามาเลยนะครับผมว่าเราใช้โซนไหนกันบ้าง ก็จะมีตรงสีดำๆเนี่ยจะเป็นโซนที่เขาคำนวณ แล้วเอามาแสดงผลเป็นสีไฟนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นตรงขอบๆนะเดี๋ยวเราขอปุ๊บปิดออกไปก่อน แล้วก็มาดูหลอดตรงกลางกันบ้าง Table Lamp นะครับผมเนี่ยก็จะเป็นสีดำๆด้านซ้าย 2 โซนนะ ปิดออกไปแล้วก็มาดูด้านขวานี่เลย
Okay.
อันใหญ่ก็ได้ 3 โซนเลยนะครับผมข้างบนตรงกลางแล้วก็ข้างล่างที่จริงอ่ะไฟมันต้องอยู่ประมาณนี้ เพื่อให้ถูกต้องนะครับผมแต่เราไม่มีโต๊ะโอเคเอาไว้ข้างล่างแล้วกัน ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะปรับโซนเองหรือเอาไปด้านซ้ายอย่างนี้ก็ทำได้นะ ดูเอาไว้ตรงกลางเลยก็ทำได้ เอาไปข้างล่างก็ได้ หรือไว้ข้างบนก็ได้เนาะเผื่อใครมีหลายดวง ปรับโซนตามใจชอบอะไรอย่างเงี้ยทำได้หมดเลย ถูกต้องกด done แล้วก็มาเลือกโหมดการใช้งานได้ง่าย ๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ music มาเล่นตามเสียงเพลงได้เนาะก็ตัว HDMI เนี่ยเขาก็เอาเสียงเพลงมาด้วยนะครับผมเพื่อให้ไฟเนี่ยมันวูบวาบตามเสียงเพลงได้เลย มี game mode มีวิดีโอ มี music mode อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของความสว่างเนี่ยสามารถมาเปิดปิด
Okay.
brightness เนาะด้านล่างเลย แล้วก็ intensity ตรงกลางนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเฉดสีจะให้มันสดมากสดน้อยก็มากดได้ ตัว Sync Box เนี่ยมันก็จะเป็นสีเขียวหรือว่าเชื่อมต่อกับตัวแอป
เดี๋ยวมาทดลองเฉพาะไฟเส้นให้ดูก่อน เขาก็จะมีด้านซ้ายด้านบนแล้วก็ด้านขวาเนาะนี่เป็นไงสวยมากๆ แล้วก็โคตรเร็วเลยนะ ก็คือเขาจะรับสัญญาณจากสาย HDMI แล้วก็ส่งไปยังไฟต่างๆ ด้วย Zigbee 3.0 ทำให้การแสดงผลนี้มัน real time กับภาพหน้าจอเลย ที่เพื่อนๆเห็นเราก็จะปรับความสว่างสุดแล้วก็ saturation สุด ส่วนหลอดไฟเราจะ add เพิ่มกี่ดวงก็ได้นะ จะเป็นหลอดไฟบนห้อง จะเป็นไฟตั้งโต๊ะคอม หรือว่าจะเป็นไฟแบบตั้งโต๊ะที่เราเอามาโชว์อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันโดยรวมแล้วคือ work มากไม่มีปัญหา delay ติดตั้ง หรือว่าใช้งานเนี่ยง่ายสีสวยแล้วก็สด
เป็นไงกันบ้างกับ BWEETECH คุณภาพจัดเต็มมาก ในส่วนของราคาแต่ละชิ้นเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ Official สำหรับทุกสินค้าไว้ให้แล้วกัน
ถ้าเกิดว่าใครซื้อชิ้นที่ 2 เนี่ยเขาก็จะมีส่วนลดเพิ่มเติมถึง 599 บาทในราคาของเท่ากันหรือถูกกว่าโปรโมชั่นนี้ก็ถึงวันที่ 31 ตุลาคมเท่านั้น เดี๋ยวเราจะทิ้งโค้ดเอาไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ รวมถึงลิงก์สินค้าด้วยนะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย